โอเคครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาฟาร์มผลโมจิให้ถึง mastery หกร้อยเลย โอเค ตอนนี้มาสอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยผมจะฟาร์มให้ถึงหกร้อยผมก็จะฟาร์มบริเวณนี้ นะ คือหมัดใหม่เนี่ยมันตีไกลได้เรียกว่าโคตรโชคดีอะ โอเค คือเรามาฟาร์มช่วงที่หมัดใหม่มามันจะดีเนี่ย คือมันแบบนั่งโดน damage พวกนี้ไง นะเรียบร้อย มาร์ทขึ้นค่อนข้างช้านะสำหรับ แล้วผมบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะถึงยากมากเลยตอนนี้ โอเค สำหรับผมจะตีต่อไปเรื่อยๆนะสองพันสามร้อย อันนี้สองห้าร้อยหกสิบสี่แล้ว โอเค เรียบร้อย เสร็จฮะ จะถึงห้าร้อยเจ็ดสิบเวลาเท่าไหร่ ที่แน่ๆไม่น่าจะง่ายฮะ ก็ผมไม่ง่ายอยู่แล้วจากห้าร้อยไปหกร้อย คือมันไม่ใช่สายคือมันเป็นดาบด้วยเอ้ยมันมันเป็นผลเลยไม่ใช่สาย คือผมมีคูณสองนะถ้าใครไม่มีคูณสองนี่แบบยากกว่านี้เยอะ แต่จริงไม่มีคูณสองก็ฟาร์มได้อยู่แต่ใช้เวลานานขึ้น มา ตัวสุดท้าย เรียบร้อย mastery หกร้อยฮะ แล้วก็ได้ เดี๋ยวทำไมแขนข้างนี้มัน bug วะ เฮ้ย what the อะไรอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอเคมัดหกร้อยมัดหกร้อยมัดหกร้อยอันนี้ยังไม่หกร้อยฮะ โซกีต้านี่หมัดเดียวเป็นสิ่งเดียวที่ยังไม่ mastery หกร้อย โอเคผมพอแค่นี้ก่อนสำหรับการฟาร์มนะ โอเค ไปละ